ไวแค t ต r i e s เสนอตอนแมวป่าหัวแบนสวัสดีมิตรรักแฟนเพจวันนี้แอดมินแม่น้องแบนจะพามาทำความรู้จักกับแมวป่าหัวแบนแล้วทำไมต้องแมวป่าหัวแบนด้วยอะอะไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะแมวป่าหัวแบนเป็นหนึ่งในสัตว์ตระกูลแมวเ้าชนิดในประเทศไทย เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่หายากที่สุดและมีสถานภาพใกล้สูญพันธุ์น้องเบนของเราจะมีถิ่นอาศัยทางภาคใต้ของประเทศไทยมาเลเซียเกาะสมาตาและเกาะบอ์เนียวชอบใช้ชีวิตใกล้ลำธารอุดมสมบูรณ์หากินโดยการจับสัตว์น้ำเช่นปลาน้ำจืดและสัตว์ขนาดเล็กเป็นอาหารสร้างอาณาเขตโดยการปล่อยปัสสาวะบนพื้นและตามต้นไม้รักชีวิตสันโดษ เราจะเห็นแมวป่าหัวแบนจะอยู่เป็นคู่ก็ต่อเมื่อในช่วงฤดูผสมพันธุ์เท่านั้นหรือในขณะที่แม่แมวป่าหัวแบนกําลังเลี้ยงลูกๆอยู่และที่สําคัญนะคะในประเทศไทยมีแมวป่าหัวแบนภายใต้การดูแลข,ขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยซึ่งอยู่ในสวนสัตว์สงขลามีเพียงแค่4ตัวเท่านั้นค่ะและนี่เป็นแค่ข้อมูลเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นพบกับเรื่องราวของแมวป่าหัวแบนได้อีกเรื่อยๆ กดติดตามและกดถูกใจรอไว้นะคะแล้วพบกันใหม่นะี p ีหน้าสวัสดีค่ะ